น้ำตัวหน่อย
ครับ ผมทวนทองปอเพชรไข่แก้วครับ
ครับชื่อเดิมแล้วก็
และ สแตมทองครับ
สแตมทองนะแล้วเปลี่ยนชื่อมา
ครับ
เปลี่ยนชื่อมานานหรือยัง
ปีก็ปีเนี้ยครับ
ได้ปีแล้วเออ
ปีปีที่แล้ว
ปีที่แล้วเพิ่งเปลี่ยนมา แล้วได้มาเคลื่อนไหวล่าสุดเมื่อไหร่เนี่ย
ก็น่าจะพฤศจิกา
เออก็เอาเป็นว่า
ที่แล้วปีที่แล้วครับ
ปีที่แล้วเลย แล้วหายไปไหนมา
ก็ทำงานครับ
ทำงานอ่าแล้ว
แล้วคราวนี้ก็ออกจากงาน
เออ ก็เลยกลับมาซ้อมเต็มที่
ครับ
ซ้อมได้กี่วันครับไฟล์นี้
ก็มาอยู่ค่ายตลอดครับ
อ่า ก็อยู่ตลอดช่วยน้องๆพี่ๆในค่ายเนาะ แล้วซ้อมอยู่ที่ค่าย
ปอเพชรไข่แก้วครับ
ก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับผมก็เก็บตัวรวมๆแล้วทั้งหมดกี่เดือนเลยเนี่ย
ก็ตั้งแต่มกรา
ตั้งแต่มกราเลย ก็รอรายการอยู่
แล้วก็มีรายการขึ้นไฟท์ที่เดือนที่แล้วแต่ว่าถอนเพราะว่ามันอยู่ดีๆฟันมันบวมขึ้นมา
อ่าอ่าแล้ว อ๋อ เหงือกบวมเออก็เลยชกไม่ไหวเนาะ
ก็เลยไม่ใช่ครับต่อยไม่ได้
ก็เลยได้ขยับมาอีกเดือนหนึ่งเลย
ครับ ก็เลยเดือนนี้
เออ แล้วนี่เจอกับเทวดาเล็กเคยเจอเขาไหม
ครับ ไม่เคยครับ
เคยเห็นฟอร์มมาก่อนไหมเนี่ย
ก็เคยเคยดู
เออ เป็นไงเขามีอะไรบ้าง
ก็เป็นมวยซ้ายฝีมือครับ
วันนี้วางเกมวางแผนไงดี
ก็ต้องต่อยไปตามสไตล์เราก่อน
อ่า ตามสไตล์นะ ก็ต้นๆก็ได้ลุ้นก่อนเลย
ครับ
หรือว่ายังไง รอดูกันดี
ก็ก็กะว่าจะเตะขาต่อยหมัดไปก่อน
อ่าก็เอาลูกหนักขู่ไปก่อนเนาะนะครับผม อ่ะ เราอายุเท่าไหร่ละ
ปีนี้ยี่ห้าครับ
คนจังหวัด
สมุทรสาครครับ
ไปปล่อยกี่กิโลครับ
หกสิบสองครึ่งหกสิบสาม
พื้นเพเราเป็นมวย
ฝีมือครับ
ถนัดซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
เราสูงร้อย
หกสิบหกครับ
เราชกมวยรวมๆประมาณ
ก็ร้อยแล้วครับ
ฝากพี่น้องไปเชียร์หน่อยครับ
ก็ฝากพี่น้องชาวสมุทรสาครและแฟนมวยทุกคนช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจผมนะครับวันนี้ก็จะทำให้เต็มที่ครับ
ครับผม อ่า กลับมาในรอบครึ่งปี
ครับ
โอเค ขอบคุณครับ ต้นไหนครับ
แนะนำตัวให้น้องชาย สวัสดีครับผมเทวดาเล็กทองมังธรรมไทย
ครับวันนี้ชกพิกาด
ร้อยสามสิบสามครับ
มาสอบเกินไป
ไปจุดสี่
เราก็ไปลดมาแป๊บเดียว
ครับ
น้ำหนักนี้เราคุมมากี่โล
สามสี่โลครับ
เราซ้อมอยู่ที่ไหน
ใช่ทองมังเทอมไทยครับ
ทอเมืองเถินที่จังหวัด
ลำปางครับ
ผู้บังผู้ซ้อมมีใครบ้าง
มีพ่อแล้วก็พี่ๆในค่าย
ครับ เก็บตัวมากี่วันแล้วก่อนหน้านี้
อาทิตย์หนึ่งครับ
อ่า ก็ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์เนาะ แล้ววันนี้เจอกับทวนทอง
ทวนทองครับ
หรือว่าสแตมทอง
ทวนทองครับ
เออ เคยเจอเขาไหม
ยังครับ
ยังไม่เคยเจอ วันนี้วางเกมวางแผนไงดี
เอาไว้ดูเวทีครับ
แล้วได้ศึกษาเขามายัง
สาม
เขามีอะไรบ้าง
มีหมัดแล้วก็เตะขา
อ่า ก็มีลูกหนักต้นๆนะ
ครับ
แล้วเราจะเดินยกไหนดีหรือว่ารอดูเอา
ดูกัน
ดูก่อนนะ ล่าสุดชกที่ไหนมา
จบที่เวทีรังสิต
เป็นไงครับวันนั้น
ชนะคะแนนเพชรวังหิน
ชนะใครมา เพชรวังหีเอ่อเอ่อ ชนะคะแนนมา
ครับ
กลับมาเคลื่อนไหวได้กี่ไฟต์แล้วเนี่ย
ได้ไฟ
เป็นไงร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
อ่า อายุเท่าไหร่แล้วครับ
อ่า
อายุเท่าไหร่แล้ว
อายุสิบห้า
คนจังหวัด
ลำปางครับ
ปล่อยปล่อยกี่กิโล
ประมาณหกสิบสี่หกสิบห้าครับ
พื้นพื้นเพเราเป็นมวยลาย
เป็นมวยฝีมือครับ
ถนัดซ้ายหรือขวา
ซ้ายครับ
เราสูงร้อย
ร้อยเจ็ดสิบ
เราชกมวยรวมๆประมาณ
ประมาณห้าสิบกว่า
ฝากพี่น้องเพื่อเชียร์หน่อยครับ
ก็ขอเป็นกำลังใจให้ผมเลยครับ ผมจะทำเต็มที่ที่สุด
ขอบคุณครับ